ถามว่าสเปคผู้หญิงของพี่โอมเป็นยังไงล่ะครับ ก็ต้อง ขาว สวย หมวย น่ารักนะครับ เพราะว่าผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่เหมาะกับพี่เขาดี เพราะโอมทั้งหล่อ สูง เบียดโดมปกรณ์ลำชิดซ้ายเลยนะครับ ถามว่าที่บ้านเขาปลูกต้นอะไรเยอะสุดนะครับ ผมว่าต้นแอปเปิลแหละครับ เพราะโอ้โห มีทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับแอปเปิลนะครับ iPod แหละ iPad มั่งแหละ iPhone มั่งแหละ แล้วก็ MacBook มั่งแหละนะฮะ ซึ่งผมคิดว่า เขามีทุกอย่างครับ เกี่ยวกับ Apple ผู้ชายคนนี้ชีวิตเขาหมุนรอบลูก Apple จริงๆ ถามว่าคิดยังไงกับแฟนเพจของเขาที่มีคนเข้ามากระทืบไลค์กันเยอะขนาดนี้นะครับ ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากนะครับ เพราะว่าผู้ชายคนนี้นะครับ เป็นผู้ชายที่มหัศจรรย์มากๆนะครับผม เพราะว่า เขาเปรียบเป็นเสมือนแสงอาทิตย์ของโรงเรียนนะครับผม มันก็ไม่แปลกหรอกครับที่จะมีคนมาชื่นชอบเขามากมายขนาดนี้นะครับ ผมก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากครับผม ทำยังไงถึงจะหล่อพี่โอมน่ะหรอ ผมว่า มันต้องเนี้ยบตั้งแต่หัวจรดเท้านะครับ มันต้องเริ่มตั้งแต่การตื่นตีห้าขึ้นมาเซ็ตทรงผมนะครับ คือคุณจะทำยังไงก็ได้ให้ทรงผมคุณแบบตั้งๆนะแล้วก็ทำให้หน้าผากเปิดนะครับ พอหน้าผากเปิดแล้วคุณก็ต้องเอาหาอะไรมาขัดหน้าผากคุณให้มันเงาๆนะฮะ แล้วก็ต่อไปก็คือสเต็ปการใส่เสื้อนะครับ เสื้ออย่างนี้เนี่ยมันจะดูแบบ normal normal ธรรมดานะฮะ คุณก็ต้องหาเสื้อคลุมที่มันเตะตา เช่น Playboy หรือ Lacoste อย่างนี้เป็นต้นนะครับผม แล้วก็ ต้องใส่ บ็อกเซอร์ของ Calvin Klein อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วกางเกงก็เป็นกางเกงธรรมดาเนี่ยฮะ แต่ว่า มันต้องสะดุดตานะครับ ด้วยรองเท้านะครับ รองเท้านะครับต้องเป็น Converse แบบ Limited Edition นะครับ และที่สำคัญนะครับต้องเป็นแบบ มิดเท่านั้นนะจ๊ะ ถามว่า อยากเห็นพี่โอมทำอะไรนะครับ ผมอยากเห็นอยู่สองสิ่งครับผมก็คือผมอยากเห็นพี่โอมโดนตัดผมข้างหน้าฮะ สิ่งที่สองเนี่ย ขอตามกระแสนิดนึง ผมอยากเห็นพี่โอม planking บนยอดเสาธงอะครับ แต่ว่า มันดูอาจจะเป็นไปไม่ได้เนาะเอาแค่หน้าเสาธงก็ได้พี่ผมว่าพี่อาจจะดังกว่าที่พี่เป็นอยู่ก็ได้ เชื่อผม
ไม่เชื่อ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 รูหูตัวเองไม่จริงไม่จริงไม่จริงหน้าตาเราดีที่สุดไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อเมื่อกี้พูดเใช่ไหมไม่จริงไม่จริงไม่จริงพูดอีกทีได้ป่ะ โอ้พอเถอะพอเถอะคนสวยน้องคิดว่าน้องเป็นใครหน้าตาอย่างเงี้ยพี่หาแถวแถวข้างทางก็ได้ยังไงตัวพี่ก็หล่อและอย่ามาง้อละกัน